สวัสดีค่ะ รายการเราวันนี้อยู่ในบรรยากาศรอบตัวที่สวยงามของท้องทะเลอันดามันค่ะ ที่นี่คือท่านุ่นของจังหวัดพังงาค่ะ อีกฝั่งก็คือท่าฉัตรไชยจังหวัด phuket ทั้งสองท่าของทั้งสองจังหวัดมีทะเลเชื่อมต่อ เราออกมาถ่ายทำกันนอกสถานที่ก็เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมมาเล่นเรือใบค่ะ เมื่อ 24 ปีก่อน มีรายการเรือใบรายการหนึ่งเกิดขึ้น จากพลังเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่ของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องการอยากจะถ่ายทอด อยากจะสานต่อให้คนทั่วโลกได้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพ ด้านกีฬาเรือใบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และตอนนี้การแข่งขันเรือใบรายการนี้ ซึ่งแข่งขันในท้องน้ำของจังหวัด phuket ก็ได้ถูกบรรจุในตารางการแข่งขันของนักแล่นใบทั่วโลกว่า ครั้งหนึ่งจะต้องมาร่วมการแข่งขันให้ได้ค่ะ เรากำลังพูดถึงการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทาน phuket king's cup regatta หลายคนอาจจะมองว่ากีฬาประเภทนี้เป็นเรื่องไกลตัว ต้องเป็นคนมีสตางค์เท่านั้นถึงจะเล่นได้ แต่จริงๆแล้วไม่ขนาดนั้นค่ะ พัฒนาการของการแข่งขันเรือใบ โดยเฉพาะ phuket king's cup regatta เป็นอย่างไร กีฬาที่เกิดขึ้นอย่างเรือใบ ซึ่ง phuket king's cup regatta ต้องบอกว่าเป็นสมบัติของคนไทยอย่างหนึ่ง ที่แสดงออกว่าเรารักในหลวงจะมาช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว หรือทำให้เมืองไทยเป็นที่รู้จักในแง่มุมไหนได้บ้าง หรือแม้แต่ในพื้นที่เองค่ะ ได้อะไรจากการที่มี phuket king's cup regatta เกิดขึ้น รวมไปถึงมองไปอนาคตข้างหน้าของการแข่งขันเรือใบ เราจะพูดคุยกับคุณสันติกาญจนพันธ์ รองประธานกรรมการจัดการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทาน phuket king's cup regatta ครั้งที่ 24 ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสันติ คุณสันติค่ะเป็นอีกหนึ่งท่านที่อยู่กับ phuket King's Cup Regatta มาหลายสิบปีค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของ phuket King's Cup Regatta เกิดขึ้นได้อย่างไรคะและพัฒนาการจากวันนั้นจนถึงวันนี้จน 24 ปีแล้ว
เริ่มต้นตอนพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ 60 พรรษานะครับ นั่นก็เป็นปีที่เรา
ค่ะ
เฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ทั่วทั้งประเทศนะครับ กีฬาเรือใบเนี่ยเป็นกีฬาที่ พระองค์ท่านทรงโปรดแล้วก็ทรงเล่นได้ดีนะครับ เป็นกีฬาที่ ทรงเป็นตัวแทนของประเทศไทยแข่งในซีเกมส์นะฮะแล้วก็ได้เหรียญทองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเฉลิมฉลองในวาระพิเศษ ด้วยกีฬาเรือใบก็เป็นกีฬาที่ถูกกาลเทศะนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งที่เราจัดแข่งขันนะฮะวัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งก็คือเพื่อส่งเสริมกีฬา
ค่ะ
เรือใบในประเทศไทยนะครับ เนื่องด้วยการแข่งขันนานาชาติในช่วงนั้นเนี่ยเมื่อ 20 กว่าปีก่อนเนี่ยยังไม่มีสำหรับเรือใหญ่นะครับ เรามีการแข่งขันนานาชาติสำหรับเรือเล็กเนี่ยมานานก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ปี 60 ที่พัทยานะครับ แต่เรือใหญ่เนี่ยเป็นการแข่งขันครั้งแรกในประเทศไทย
ค่ะแล้วทำไมถึงมาเป็นที่ phuket คะ
phuket เนี่ยเป็น สนามแข่งขันที่ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะฮะเรา
ค่ะ
แข่งกันมา 20 กว่าปีเนี่ย ไม่ใช่เราเข้าข้างตัวเองแล้วเราเป็นคนพูดฝ่ายเดียวนะฮะนักกีฬาที่มาจากทั่วโลกเนี่ยต่างเห็นพ้องต้องกันว่าไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคบนเกาะ phuket ก็ดี หรือว่าสนามแข่งขันก็ดีนะฮะความพร้อมของการเดินทางสนามบินสะดวกนะฮะโรงแรมสะดวกที่พักนะครับอาหารการกินคน phuket คนไทยนะฮะการต้อนรับอัธยาศัยไมตรีของเรานะฮะเป็นที่ที่ เขาอยากมาอีกทุกๆปีนะฮะนี่คือเหตุผลทำไม phuket King's Cup เนี่ย 24 ปีแล้ว การทำการตลาดนี่แทบจะไม่มีเลยนะฮะคนกลับมาแข่งปีแล้วปีเล่านะฮะเป็นเหมือนกับประเพณีประจำปีของบ้านเราที่มีชาวต่างชาติจาก
ค่ะ
30 กว่าประเทศเนี่ยเข้าร่วมมากที่สุด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะช่วงระยะเวลาของการจัด phuket King's Cup Regatta เองก็จะอยู่ในช่วงของวันเฉลิมพระชนมพรรษา ค่ะ ทำไมถึงเลือกเอาช่วงจังหวะเวลานั้นทุกปี
เป็นการ เฉลิมฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษานั่นคือวัตถุประสงค์ที่ทำมาเมื่อ
ค่ะ
ปี 1987 เริ่มต้นนะครับเพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวในฐานะเป็นนักกีฬาเรือใบนะครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ ค่ะ
แล้วก็เฉลิมฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งที่ สัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมเหมาะก็คือว่าบ้านเราเนี่ยมีวันหยุด ราชการคือ2วันคือวันที่5ธันวาคมและวันที่ 10
กับวันที่ 10ค่ะ
รัฐธรรมนูญนะฮะเพราะฉะนั้นพวกเราที่อยู่กรุงเทพกันก็ดีและคนทำงานกันในประเทศไทยก็ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ มาร่วมกิจกรรมนะครับ
ค่ะและช่วงหลังๆ3-4 ปีหลังค่ะเราจะเห็นว่าในช่วงของระหว่างการแข่งขันก็จะมีกิจกรรมเทิดพระเกียรติซึ่งไม่มีที่ไหนเหมือนในโลกก็จะมี การสวนสนามทางน้ำของเรือที่เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ
ครับคือกองทัพเรือเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของคณะผู้จัดนะฮะเป็นเจ้าภาพร่วมนะฮะร่วมกับสมาคม ราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็สมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับการสวนสนาม ทางทะเลเนี่ยเป็นการเทิดพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวในวันเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งกองทัพเรือเนี่ยก็ ทำในหลายๆโอกาสอยู่แล้วนะครับบังเอิญเรามีหมู่เรือ
ค่ะ
แข่งมาจากต่างชาตินะครับมาจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมนะครับก็เป็นการสวนสนามผ่านเรือรบหลวงนะฮะโดยเรือที่เข้าร่วมแข่งขันทุกลำนะในเช้า วันหนึ่งเราเคยทำวันที่5ธันวาแต่บังเอิญปีนี้เนี่ยวันที่5ธันวาเนี่ยตรงกับวันเปิดนะครับก็คงจะไม่สามารถที่จะรวบรวมหมู่เรือได้ครบนะครับแล้วก็ทำวันที่11ธันวาซึ่งเป็นวันที่มีพิธีพระราชทานรางวัลตอนเย็นนะครับเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เรื่องช่วงระยะเวลาการสวนสนามจะเป็นช่วงเช้า
ช่วงเช้าก่อนที่เรือจะออกไปแข่งที่จุดสตาร์ทนอกชายฝั่งนะครับเราก็จะมีเรือรบหลวงจอดอยู่ที่ปากอ่าวกะตะนะครับแล้วก็เรือทุกลำพอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดึงสมอขึ้นพร้อมจะออกไปแข่งนั้นก็จะแล่นผ่านเรือรบหลวงนะฮะแล้วก็ลูกเรือก็จะยืนกราบนะฮะยืนลายกราบนะครับคือให้ สมมุติว่าเรือรบหลวงเนี่ยเป็นตัวแทนของพระมหากษัตริย์นะครับก็มีการชักธงเฉลิมพระเกียรติบนเรือรบหลวงนะฮะ ทหารเรือที่เป็นลูกเรือก็จะแต่งชุดขาวยืนลายกราบนะครับก็เป็นประเพณีที่สวยงาม
เพราะฉะนั้นปีนี้ตารางการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะ
ตารางการแข่งขันจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่6นะครับธันวาคมตรงวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
เป็นการแข่งขันวันแรกวันที่6 7 8วันที่9จะเป็นวันที่เราเรียกว่า วันสำรองในกรณีที่ลมไม่มีหรือต้องการจะทำการแข่งขันเพิ่มเติมเพื่อชดเชยกับวันที่ลมอาจจะไม่มี
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันที่ 10 วันแข่งขันที่ครั้งวันที่4นะฮะแล้วก็ 11 เป็นวันแข่งขันวันสุดท้ายคือวันที่ 5 วันที่ 11เนี่ยตอนเช้าจะมีพิธีสวนสนามทางทะเล
ค่ะ
ตอนเย็นจะมีพิธี พระราชทานรางวัลโดยผู้แทนพระองค์
ค่ะเวลาแข่งเรือใบอย่าง phuket King's Cup Regatta เขาแข่งกันกี่ประเภทคะ
การแบ่งประเภทเรือเนี่ย ยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับการออกรอบตีกอล์ฟนะครับนักกอล์ฟที่แฮนดิแคปหรือแต้มต่อใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะออกรอบเป็นกลุ่มเดียวกันนะเพื่อไม่ให้มีการได้เปรียบเสียเปรียบมากในการแข่งขัน เรือก็เช่นเดียวกันครับ เรือประเภทเดียวกันหรือประเภทที่แต้มต่อของเรือเนี่ยเรือก็มีแต้มต่อเหมือนกันนะฮะเราเรียกว่า
ค่ะ
hull factor นะครับ hull factor คือเรือยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆคือเรือขนาดความยาวไล่เลี่ยกันเนี่ยอุปกรณ์ไล่เลี่ยกันเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันเราจัดเป็นประเภทเรียกว่า class นะยกตัวอย่างอย่างเช่นเรามี racing class ซึ่งถือเป็นประเภทที่อุปกรณ์พร้อมที่สุดนะฮะอย่างที่เราเห็นในการแข่งขันอเมริกาคัพนะครับนักกีฬาก็เป็นนักกีฬาที่ชำนาญการนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ที่มาแข่ง phuket King's Cup ของ Racing Class เนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียง
อืมค่ะ
ระดับโลกก็ว่าได้นะฮะมาจากออสเตรเลียมาจากฮ่องกงมาจากอังกฤษมาจากหลายประเทศนะครับ
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งที่เรามีนะครับก็คือเรื่องเรือ sport boat sport boat นี่คือเรือขนาดเล็ก นะฮะ24 ฟุต ยกตัวอย่างเช่นเรือประทูเรือ phuket เอสอะไรพวกนี้ฮะก็รวมกันไปแข่งเป็นกลุ่มเดียวกันเป็นคลาสเดียวกันนะถ้าเห็นได้ว่าถ้าเกิดจะเอาเรือใหญ่ที่อุปกรณ์ครบเนี่ยยาว70กว่าฟุตเนี่ยมาแข่งกับเรือ24ฟุตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเรือใหญ่ก็ต้องต่อแต้มต่อให้เรือ24ฟุตเนี่ยมากเหลือเกินนะฮะทำให้การแข่งขันเนี่ยไม่สนุก
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ อย่างนี้เรือไทยค่ะเมื่อกี้บอกจะมีเรือไทยอย่างราชนาวีเองก็ส่งเรือมาร่วมทำการแข่งขันแล้วก็ได้แชมป์หลายๆครั้งด้วยมาปีนี้ค่ะยังจะลงแข่งประกาศศักดาทีมชาติไทยอยู่ไหมคะ
ครับ ครับ ราชนาวีเท่าที่ผมทราบเนี่ยจะแข่ง3ลำด้วยกันปีนี้นะฮะก็จะเป็นเรือประเภทIRC
ค่ะ
2นะฮะ3ลำนะครับแล้วก็จะมีเรือ โทษครับ4ลำไม่ใช่3ลำแล้วก็มีเรือปลาทูอีกลำหนึ่งนะครับ
ค่ะก็เป็นเรือไทย
เรือไทยครับ
ค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นชาติต่างๆอย่างที่คุณสันติบอกไปว่าประมาณ30ชาติ
ครับ
ค่ะเรือที่เป็นที่รู้จักของนักแล่นใบอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ที่จะมาร่วมการแข่งขันคราวนี้
เรือ Racing Class ก็มีหลายลำนะฮะอย่างเรือเจลิกนะฮะของ
ค่ะ
ฮ่องกง
ฮ่องกงค่ะ
นะครับเรือ ของเรย์โรเบิร์ตนะฮะเรือของ New Pride นะฮะเรือ High Fidelity ซึ่งเป็นเรือประเภท
ค่ะ
Racing Class นะพวกนี้ก็จะเป็นเรือตัวเต็งที่จะเข้ามาแข่งขัน
ค่ะนั่นเขาเดินทางมาแข่งทุกปีอยู่แล้ว
นะครับ ทุกปีอยู่แล้ว
ค่ะเรือลำใหม่ๆมีสนใจเข้ามาไหมคะ
ทราบว่ามี เรือประเภท Classic Class นะฮะยาว 150 กว่าฟุตนะฮะเป็นเรือที่ใหญ่มีลูกเรือเยอะมากนะแล้วก็ส่วนหนึ่งของลูกเรือนี่เป็นเด็กเป็นเยาวชนนะครับมาเข้าแข่งขันในปีนี้ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นสีสันเพิ่มเติม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเราดึงเรือใบให้มาใกล้กับเราสักนิดหนึ่งหลายคนก็จะมองว่ากีฬาเรือใบเนี่ยจะต้องเป็นกีฬาที่ใช้เงินเยอะคนมีสตางค์เท่านั้นถึงจะเล่นได้เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าคะ
ไม่จริงทั้งหมดนะครับ ก็คือเรือใบใหญ่เนี่ยต้องใช้สตังค์เยอะนะครับ
ค่ะ
แต่เรือใบเนี่ยมีหลายประเภท
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อย่างด้านหลังที่เรานั่งคุยกันเนี่ยก็เป็นเรือใบเล็กนะฮะ
ค่ะ
สองประเภทด้วยกันคือ Optimist เป็นเรือใบของเด็กนะฮะอายุไม่เกิน 15 ปีนะครับ
ค่ะลำเล็กๆเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ Optimist เป็นเรือใบไม่มีเครื่องยนต์นะฮะ
ไม่มีเครื่องยนต์ทั้งหมดเรือใบไม่มีค่ะ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่เราแข่งกันที่นี่ก็คือ Laser นะฮะเป็น Laser เป็นเรือใบที่เป็น
ค่ะ
One Design Class เหมือนกับ Optimist เป็น Olympic Class นะครับแข่งกันในเอเชียนเกมแข่งในซีเกมแข่งในโอลิมปิกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เล่นคนเดียวนะฮะทั้งสองประเภทนี้เล่นคนเดียวนะครับก็เป็นเรือใบที่เราพยายามจะสนับสนุนให้
ค่ะ
นักกีฬาโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยเข้ามาเล่นกันมากขึ้น เป็นเรือใบที่ถือว่าเป็นเรือครูในการที่จะก้าวขึ้นไปเล่นเรือใหญ่ๆนะฮะเพราะหลักการ
ค่ะ ค่ะ
เล่นเรือใบเนี่ยมันก็เหมือนกัน จะเป็นเรือเล็กเรือใหญ่หลักการเดียวกัน
ค่ะ ค่ะส่วนมากเวลาคนที่เขาจะเริ่มเล่นเรือใบเขาต้องมาเล่นเริ่มที่สองประเภทนี้ก่อนหรือเปล่าคะ
ครับ ถ้าเริ่มเล่นเด็กๆเนี่ยก็เริ่มเล่น2ประเภทนี้ก่อน
ค่ะ
นะอย่างเด็กอายุไม่เกิน15 ปีเนี่ยด้วยสรีระก็ดีด้วยน้ำหนักก็ดีเนี่ยเขาต้องเล่นเรือ Optimist
ค่ะ เล็กๆก่อนค่ะ
นะฮะคือเป็นเรือที่ขนาดเล็กและเป็นเรือที่สามารถจะถ่วงน้ำหนักได้โดยเด็กๆนะครับ
อืมค่ะ
ถ้าโตขึ้นมาหน่อยอายุเกิน15 ปีก็มาเล่นเลเซอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะเสน่ห์ของกีฬาประเภทนี้อยู่ที่ตรงไหนคะ
ต้องลองเล่นเอง
ต้องลองเล่นเองค่ะ
นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเรือใบเป็นกีฬาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นเรือเป็นกีฬาที่พัฒนาการมาจาก
ค่ะ
ชีวิตประจำวันของคนในสมัยโบราณในสมัยที่เรายังไม่มีเครื่องยนต์ยังไม่มีน้ำมันนะฮะก็การแล่นใบไปทั่วโลกไปค้าขายก็ดีไปสำรวจทรัพยากรก็ดีเราใช้ใบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ก็พัฒนาการเป็นกีฬานะฮะแล้วก็เป็นกีฬาที่ เหมาะกับประเทศไทยเนื่องจากเราเนี่ยมี ทำเลที่เล่นเรือใบได้เกือบทั่วไปทั้งประเทศ
ค่ะ
ด้านอ่าวไทยทั้งด้านอันดามัน นะครับแล้วบ้านเราเนี่ยน้ำทะเลก็อุ่นทั้งปี
ค่ะ